ลงก่อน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  เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เอาเข้าใจได้พี่
โอเคโอเค
รู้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 
ได้ได้
เราเดินมาพี่กันนะ เอาเข้าไปเดี๋ยว
ช่างสตาร์ทตีน
นางสาวชัญญาให้ควรในฐานกระทำความผิด ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ตามบริษัท
นี่เป็นหมายจับมันไม่ใช่หมายเรียก มันไม่ ที่รถ
ตั้งแต่พฤษภาหกห้าค่ะ
พฤษภาหกห้า
เปิด
กี่บัญชี เปิดกี่บัญชี
เปิดเยอะมากจำไม่ได้ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเปิดออนไลน์แล้วก็เปิดไม่ด้วยประมาณสิบได้เป็นสิบได้เลยค่ะ
เยอะ แล้วรู้เราจับกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองค่ะ
ที่ไหนบ้าง
มี สอนอฉลองกรุงค่ะ
ฉลองกรุง
เข้าเรือนจำพิเศษ
เมื่อไหร่
ก็ฉลองกรุงวันที่ สิบ ธันวาค่ะ แล้วก็เข้าเรือนจำวันที่สิบเอ็ดธันวา
จากนั้น
หลังจากนั้นก็โดนปล่อยตัววันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมโดนอายัดตัวของสภ.มวกเหล็กค่ะ ก็เลยโดนเข้าเรือนจำ สระบุรี